คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก ตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณเจนได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณเจนกันเลยครับสวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณเจนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
โทรมาจากขอนแก่นค่ะพี่แจ๊ค
ฝนตกหนักไหมล่ะขอนแก่นน่ะ
มันหยุดตกแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้
ตกแป๊บเดียวค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่ก็ได้อากาศเย็นๆแต่ช่วงนี้ต้องติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะ
ใช่ค่ะช่วงนี้พี่แจ๊คฝนตกบ่อยมากเลยค่ะ
โอ้ ถูกถูกพายุเข้าพายุเข้า
<chuckles> ใช่ค่ะ
เออคุณเจนอยู่ที่นู่นเนี่ยติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าย้อนหลังร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่แจ๊ค <chuckles> ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยฟังสดเลย และไม่เคยคุยเรื่องผีกับใครช่วงตีสี่มาก่อน
ไม่เคยค่ะวันนี้ครั้งแรกเลยค่ะพี่แจ๊ค <giggles>
เอ อนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องหลอนของฉันและสามีฝรั่งเจอผี
ใช่ค่ะ
เออนะครับปีมีทั้งเรื่องของเราแล้วก็เรื่องของสามีด้วย
ใช่ค่ะ
เอาเรื่องของเราก่อน
หนูก่อนเหรอ
เอาไม่ใช่เออใช่สิเรื่องสองสองสองเรื่องของของคุณเจนก่อนสิ
อ่ะโอเคให้ให้หนูเรื่องหนูก่อนใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่สิจ๊ะ
<chuckles>
เออ
โอเคค่ะพี่แจ๊คเริ่มเลยได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้เลยแต่จะบอกว่าให้คุณเจนเล่าช้าๆไม่ต้องรีบนะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
ค่อยๆไปไม่ต้องเร่งสปีดตัวเองนะ
ได้ค่ะ
เยี่ยมเลยมามามาว่ากันถึงเรื่องนี้กัน
โอเคค่ะ ค่ะพี่แจ๊คอ่ะพี่แจ๊คได้ยินหนูชัดไหมคะ
ครับ ชัดเจนครับผม
ค่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะพี่แจ๊ค
จ้า
ค่ะอ่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงโดยตรงของเจนเองนะคะก็คือค่ะย้อนไปเมื่อประมาณหกถึงเจ็ดปีที่แล้วค่ะพี่แจ๊ค
ครับ อืม
อ่าตอนนั้นเจนทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปเช่าหอหอหนึ่งค่ะ
อืม
อ่าตอนนั้นค่ะเป็นเป็นคนต่างจังหวัดค่ะพี่แจ๊คก็เลยอ่า
ครับ
ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีคนแนะนำให้ค่ะว่า
อืม
ไปหอพักนี้ไหมนู่นนี่นั่นแบบใกล้ที่ทำงานนะสะดวกนะ
ครับ
อะไรแบบนี้ค่ะพี่แจ๊คก็เลย
ครับ
โอเคก็เลยตัดสินใจไปเช่าหอค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ตอนนั้นค่ะพี่แจ๊คหนูอยู่ชั้นสองค่ะเป็น
ครับ
เป็นห้องเล็กๆค่ะพี่แจ๊ค เพราะว่าหนูอยู่คนเดียวหนูก็จะเช่าห้องเล็กๆในราคาที่โอเคค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
ค่ะ อ่าเจนเนี่ยจะมีเพื่อนนะคะเช่าห้องอยู่ที่ชั้นห้าค่ะพี่แจ๊คคนที่แนะนำให้
ครับ ครับ
ค่ะ แต่ว่า อ่าห้องเพื่อนเจนนะคะเขาจะเป็นห้องใหญ่ค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
เขาจะอยู่กับแฟนสองคน
อ่า
ค่ะ อ่ามีวันหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค เพื่อนเจนบอกว่า อ่า เขาจะย้ายออกจากหอเนี้ยค่ะ ไปอยู่ข้างนอกกับแฟนสอง
อืม อ่าย้ายออกแล้วอืม
คน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วทีเนี้ย หนูก็เลยเกิดไอเดียขอเช่าห้องต่อเพื่อนค่ะ
อ่า
ด้วยเหตุผลที่ว่าพี่แจ็ค คือห้องเจนน่ะค่ะเป็นห้องเล็ก
ครับ
ในราคานี้ ใช่ไหมคะแต่ห้องที่เพื่อนอยู่อะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
มันเป็นห้องที่ใหญ่เป็น สอง เท่าของห้องเจนเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าเช่าในราคาเท่ากันค่ะพี่แจ็ค
อ้าว
ใช่ค่ะ
ราคาเท่ากับห้องที่เราเช่าอยู่ห้องเล็กๆเนี่ยนะ
<chuckles> ใช่ค่ะใหญ่กว่ากัน
อุ้ย
สอง เท่าค่ะพี่แจ็ค
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ หนูก็เลย อืม ขอใช้สิทธิ์ได้ไหมบอกเพื่อน
ครับ
ข เราขอใช้สิทธิ์ได้ไหม เราขอเช่าห้องเธอต่อ แต่เราขอราคาเท่าเดิม เหมือนที่เธอจ่ายมาตลอด
อ่า อ่า
เขาก็เลยไปคุยกับคนที่ดูแลหออะค่ะ
อ่า
พี่เขาก็ "โอเค ย้ายได้เลยไม่เป็นไร
อ่า
เดี๋ยวพี่คิดให้ราคาเดิม"ก็คือราคาเท่าห้องเล็กเลยค่ะพี่แจ็ค
ครับ ครับครับ
ค่ะ ก็เลยวันนั้นก็เลย อ่า ย้ายหอขึ้นไปค่ะ ขนของคนเดียวจากชั้น สอง ขึ้นคัด ชั้น ห้า ค่ะพี่แจ็ค
อืม
หนูอ อธิบายลักษณะห้องนะคะ ก็คือ อ่า เวลาเราเดินบันไดเนี่ยค่ะ
อืม
ชั้น สอง ขึ้นชั้นสาม
อืม ครับ
ชั้น สาม ขึ้นชั้น สี่ ค่ะ
อ่า
ชั้น สี่ ขึ้นชั้น ห้า ปุ๊บ ห้องหนูอยู่หน้าบันไดเลยค่ะพี่แจ็ค
อ่า
ก็คือสะดวกมากค่ะ เดินขึ้นปุ๊บ เปิดประตูได้เลย ตรงทางบันไดเลยค่ะพี่แจ็ค
โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> เออเออคือคือพอขึ้นบันไดปุ๊บเจอห้องเลย
<chuckles> ใช่ค่ะมันตรงบันไดเลยค่ะ
ห้อง ตรงกับประประตูห้องตรงกับบันไดพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะค่ะพี่แจ็ค
โอ้โห
เป็นห้องมุมสุดท้ายพอดีเป๊ะค่ะ
โอ้โหครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือตอนนั้นก็ อ่า มันหลายปีแล้วค่ะพี่แจ็ค หนูก็ไม่ได้รู้สูตร
อ่า
The Ghost อะไรมากมายค่ะพี่แจ็คใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้ว อ่า ขนของเข้าไป อยู่ไปพักหนึ่งไม่มีอะไรค่ะพี่แจ็ค ประมาณได้สัก
อ่า
เดือนสอง เดือน ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ก ต่อมาเจนก็มีแฟนค่ะพี่แจ็ค
อืม
แฟนก็เลยมาอยู่ด้วยกันค่ะ อ่า แล้วก็หนูจะอธิบายอย่างงี้ค่ะ ตอนนั้นน่ะหนูทำงานโรงงานค่ะพี่แจ็ค
อืม
มันจะมี สอง กะค่ะ ก็คือถ้าหนูทำงานกลางวันน่ะค่ะ
อืม อืม
กะเช้าหนูจะนอนกลางคืนแต่ถ้าหนูเข้างานกะกลางคืนพี่แจ็ค
ครับ
หนูจะนอนตอนเช้าค่ะ
ครับ
ค่ะ สลับกัน ส่วนแฟนเนี่ยจะทำงานออฟฟิศ เขาจะนอนแค่ อ่า เวลาเดียวเลยค่ะ ก็คือทำงานเช้า แล้วก็นอนกลางคืนค่ะพี่แจ็ค
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ มีอยู่มาวันหนึ่งค่ะพี่แจ็ค หนูเข้างานกะดึกค่ะ อ่า แน่นอนว่าต้องเลิกงานประมาณ หกโมงเช้าค่ะ แล้วก็กลับมานอนที่ห้อง
ครับ
อ่า ปรากฏว่าช่วงประมาณ บ่ายสอง ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
อากาศมัน มันเริ่มร้อนค่ะ
อืม
บวกกับห้องเนี้ยค่ะ มันอยู่ชั้นบนสุด แต่มันก็เป็นห้องที่แบบร้อน แล้วรู้สึกว่าลมไม่โกรกเท่าไรค่ะพี่แจ๊ค
เออ
รู้สึกแบบมันอึมครึมอะค่ะ
เออ
ค่ะ รู้สึกร้อนแล้วก็เหงื่อตกนิด ๆ ค่ะ ช่วง บ่ายสอง ก็เลยลุกขึ้นมาแบบสะลึมสะลือนิดหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
ครับ อืม
เผลอมองไปที่ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
โต๊ะเครื่องแป้งเจนเนี่ยจะตั้งวางอยู่ชิดผ ขอโทษค่ะชิดผนังเลยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ อ่า หนูสังเกตว่าที่โต๊ะเครื่องแป้งน่ะค่ะ มีบางอย่างผิดปกติค่ะพี่แจ๊ค
เออ
บริเวณโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยจะมีแป้งโรยบนโต๊ะ ก็คือโรยทั่วเลย ใช่ไหมคะ
อาๆ
พี่แจ๊คลองนึกภาพตามนะคะ
ครับ
แล้วมันมีรอยเท้าของเด็กอะค่ะพี่แจ๊ค
ฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
คือหนูไม่มีลูก แล้วก็ไม่เคยพาเด็กเข้าห้องเลยนะคะพี่แจ๊ค
รอยเท้าของเด็กบนโต๊ะเครื่องแป้งอะนะ
ค่ะ
เฮ้ย
หนึ่ง หนึ่ง รอยค่ะพี่แจ๊ค
เออ
แล้วทีเนี้ยมัน มันเท้าเล็กจริง ๆ ค่ะพี่แจ๊ค
เออ
หนูก็เลยรอยอะไรอะ
ๆ เออ
ก็เลยลุกจากเตียงค่ะพี่แจ๊ค ค่อย ๆ ลุกไป แล้วค่อย ๆ เดินไปดูพี่แจ๊ค มันเพิ่มมาอีกรอยเท้าหนึ่งค่ะ
ครับ
เป็น สอง ค่ะพี่แจ๊ค
เออ
แล้วทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นพี่แจ๊ค มันเพิ่มบนผนังด้านข้างด้วยค่ะ
เออ
สาม รอย สี่ รอย ห้า รอย ถ้าเราจินตนาการพี่แจ๊ค เหมือนเขาเดินรอบผนังอะค่ะ
เดินจากโต๊ะเครื่องแป้งขึ้นไปบนผนัง
ค่ะขึ้น ใช่ค่ะเหมือน
เออ
เหมือนเดิน เดินคนละ คนละแรงโน้มถ่วงของโลกเลยอะค่ะ
อาๆ ๆ ๆ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค อ่า ในจังหวะนั้นค่ะพี่แจ๊ค สติหลุดมากค่ะพี่แจ๊ค เพราะว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
คว้าผ้าที่อยู่ใกล้มือที่สุดอะค่ะพี่แจ๊ค ปัดไปที่รอยรอยนั้นน่ะค่ะ แล้วก็เช็ด ๆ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  ก็คือกลัวอะค่ะ
อา
เสร็จแล้วก็คว้ามือถือค่ะพี่แจ๊ค วิ่งออกไปหน้าห้องเพื่อตั้งสติแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็เลยโทรหาแฟนค่ะพี่แจ๊ค
อา อา
หนูก็เล่าให้เขาฟัง "เธอ เราเจอแบบนี้นะ"
อืม
คำตอบที่ได้จากแฟนค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
"เธอ เธอทำงานดึกไง
อา
เธอเหนื่อยหรือเปล่า
อา
เธอง่วง เธอเพลีย
ครับ
เธอตาฝาด"
อืม
โอ้โฮ พี่แจ๊ค เขาไม่เชื่อหนูอะ
อืม
<chuckles> ใช่ค่ะ อา พอตอนนั้นหลังจากที่เขาไม่เชื่อหนู หนูก็เลยโอเค
ครับ
ไม่เป็นไรเธอ ไม่เป็นไร
อืม
หนูกลับเข้าไปที่ห้องอีกครั้งพี่แจ๊ค
ครับ
หนูหยิบไม้หน้าสามมา ซึ่งวินาทีนั้นหนูไม่รู้ว่าทำไมห้องหนูมีไม้หน้าสามพี่แจ๊ค
อา
หนูหยิบมานอนกอดค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะหนูหนู
อืม
หนูนอนต่อเลยค่ะพี่แจ๊ค หนูนอนต่อ
เอาไม้หน้าสามมาทำอะไร
หนู หนูพูดอย่างงี้ค่ะ หนูเอามานอนกอด
อา
หนูบอกว่า ว่าอย่างงี้ค่ะ
อา
"ถ้า ถ้ามีอะไรโผล่มานะฟาดจริง
อา
ๆ นะ
จะหวด
" หนูพูด
จะหวดผีด้วยไม้หน้าสามว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวินาทีนั้นคิดได้แค่นี้ใช่พี่
โอ้โฮ ครับ ๆ ๆเออ
<chuckles> ใช่ค่ะ มัน มันกลัวมากค่ะ
อา
แต่มันไม่รู้จะพึ่งอะไรพี่แจ๊ค มันมีไม้หน้าสามอยู่อันหนึ่งใช่ค่ะ
อา ครับครับ
ค่ะ อ่า แฟนก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ก็เลยโอเค
อ่า
เรื่องนี้ก็เลยเงียบไป มีอยู่มาวันหนึ่งค่ะ
อ่า
มีโอกาส ได้ไปใส่บาตรตอนเช้าค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
เห็นหลวงพ่อใส่บาตรปุ๊บ ให้พรเสร็จปุ๊บ
อ่า
หนูยิงคำถามตรงๆเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
หลวงพ่อคะ หนูเจอผีทำยังไงดีคะ
อ่า
หลวงพ่อก็สะดุ้งฮึบ
อืม
ผีอะไรโยม เจ้าที่หรือเปล่า
อ่า
แบบ
ครับ
ค่ะ หนูก็เลย ห้องนั้นค่ะ เอ่อ หลวงพ่อห้องริมสุดชั้นบนนู่นเลยค่ะ
อ่า
หนูก็ชี้ให้ท่านดูค่ะ
ครับ
หลวงพ่อก็เลยบอกโยมเอางี้ไหม โยมสวดมนต์ ลองสวดมนต์ แล้วก็แผ่อุทิศส่วนกุศลให้เขาดีไหม
อืม
แล้วก็ลองใส่บาตร แล้วก็อุทิศให้เขาดีไหม เผื่อเขาจะได้รับอะไรประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ค่ะ ก็เรื่องก็ผ่านไปค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อืม
มันจะเป็นจังหวะที่หนูต้องเปลี่ยนกะพี่แจ๊ค
ครับ
คราวเนี้ยหนูจะมาทำงานกลางวันแล้วค่ะ หนูจะนอนกลางคืน
อ่า
ค่ะ อ่า เวลาที่หนูจะต้องตื่นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเวลาตีห้าค่ะ เพราะว่า
ครับ
หนูจะต้องออกบ้านประมาณตีห้าสี่สิบค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ค่ะ วันนั้นน่ะค่ะพี่แจ๊ค หนูอะยืนอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ เพราะว่า รอแฟนอาบน้ำเสร็จ
อืม
หนูมองไปที่เตียงนอนหนูค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ปกติเตียงนอนน่ะ มันจะเป็นยางพาราสีเขียวเข้มๆอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็จะปูด้วยผ้าปูที่นอนค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนั้นน่ะ ผ้าปูที่นอนมันเปิดออกค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พี่แจ๊ครู้จักแป้งดินสอพองไหมคะ
รู้จักครับ
เวลาเขาเล่นสงกรานต์นะคะ
อ่าอ่า
ค่ะพี่ค่ะพี่แจ๊ค มันเป็นรอยเท้าผู้ใหญ่ค่ะพี่แจ๊ค
เฮ้ย
ที่มันเปื้อนแป้งดินสอพองเป็นรอยเลยค่ะ
อ่า
แล้ววินาทีนั้นคือหนึ่ง ดินสอพองมาจากไหน แป้งนี้มาได้ยังไงคะพี่แจ๊คแล้วสองคือรอยเท้าคู่นั้นนะคะมันยืนอยู่บนเตียงอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า ครับ เสียงอะไรอ่ะ
ค่ะ
ไก่เหรอ
อ๋อ ลูกแมวค่ะ ลูกแมวค่ะ
โอ้แม่ตกใจ
อ๋อพี่แจ๊คได้ยินด้วยเหรอคะ
เออ ได้ยินได้ยินได้ยินสิครับสองรอบแล้วโอเคโอเคต่อต่อโทษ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 
ค่ะ
เออเออเออเป็นเป็นเป็นรอยเท้า
<chuckles> หนูมีลูกแมว
บน
เป็นรอยเท้าใหญ่ค่ะพี่แจ๊คไม่ไม่ใช่เด็กแล้วค่ะ
เออ เออเออ เออ
แล้วพี่แจ๊คที่แปลกตรงนั้นคือรอยเท้านั้นพี่แจ๊คแป้งไม่ใช่แค่แป้งนะพี่แจ๊ค
เออ
แป้งเปียกค่ะ
เออ
มันเปียกค่ะพี่แจ๊คเหมือน
ครับ
ประมาณว่าเราอะเอาเท้าไปจุ่มดินสอพองเปียกๆแล้วไปยืนบน
อ่า
ที่นอนนะพี่แจ๊ค
อ่า
ค่ะ จังหวะนั้นแฟนเปิดประตูออกมาพอดี
อ่า
หนูก็เลยพูดไปเลยเธอ เธอเห็นไหม เขาก็บอกเห็น
ครับ
เธอเชื่อหรือยัง นี่แหละที่ฉันเจอเป็นแบบนี้
อ๋อ
อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ แล้วเวลานั้นน่ะค่ะพี่แจ๊ค หนูควรจะถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าไม่ค่ะ
ครับ
เหมือนกัน เหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อ
รีบหาผ้าอะไร วิ่งเข้ามาเช็ดเลยค่ะ เช็ดๆๆ
ครับ
ๆ ๆ ปัด ๆ ๆ ๆ ออกไปค่ะ
อา
แบบ แบบวินาทีนั้นมัน มันกลัวอะค่ะ
อืม
ก็เลยมานั่งคุยกับแฟนค่ะ เตอ เธอ เขาน่ะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาแล้วนะ
อืม
ไปให้สิ่งสิ่งเนี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรอยู่ในห้อง เขาน่าจะอยู่ที่นี่แหละ
อา อา
แต่ทำไมเขายังไม่ไปอะ บ คือรอบแรกเจอรอยเท้าเด็ก
อา
รอบที่ สอง เจอรอยเท้าผู้ใหญ่ หนูขอเดาว่าน่าจะเป็นผู้ชายมั้งครับ เพราะว่า
ครับ
เท้าใหญ่มากค่ะ
อืม
ทีนี้แฟนก็เลยนึกขึ้นได้ "เธอ ถ้าเธอทำอย่างงี้ไม่หาย ลองใช้วิธีนี้ดูไหม?"
ครับ
คืออย่างงี้ค่ะพี่แจ๊ค ก็เลยคุยกันได้ว่า พื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ ไม่ใช่พื้นที่คนพุทธค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เป็นพื้นที่ของอิสลามค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ใช่ เป็นไปได้ไหมว่า ผี ไม่ใช่ผีพุทธ อาจจะเป็นอิสลามหรือเปล่า
อืม ครับ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อา
ก็คือ แล้วก็ อ่า แฟนก็เลยให้ อ่า บังท่านหนึ่งค่ะ ที่เขารู้จักเป็นคนอิสลามค่ะ
อา
ขอความช่วยเหลือบัง เขาก็เลยให้บังอะค่ะเข้ามาที่ห้อง มาทำพิธีละหมาดค่ะพี่แจ๊ค
อา อ๋อ
ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อของเขา
อา ครับ
เข้ามาละหมาดในห้องค่ะพี่แจ๊ค
อา
หนูก็ยืนรอข้างนอก เพราะว่าหนูก็ หนูก็ หนูไม่ชินกับพิธีการนี้ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ อีกสักพักค่ะพี่แจ๊ค ผ่านไปอีกสักพัก หนูก็รู้สึกว่า หนูว่าหนูจะย้ายห้องอะค่ะ หนูจะย้ายหอ
อา
ใช่ค่ะ หนูคิดว่า หนูไม่รู้ว่าหนูจะอยู่ต่อได้ไหม หนูว่าหนูจะย้ายห้องค่ะก็เลยตัดสินใจแจ้งย้ายออก
ครับ ครับ
แล้วก็เตรียมหอใหม่ไว้เรียบร้อยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แต่หลังจากนั้นค่ะพี่แจ๊ค หนูเปิดประตูเข้าห้องนี้ไปอะค่ะ ห้องนี้มีความเปลี่ยนไปค่ะพี่แจ๊ค เปลี่ยนไปมากค่ะ
อา อา
ทุกครั้งที่เปิดไปคือมันจะเย็นวาบ
อา
ลมโกรกเข้ามา ซึ่งมันไม่เคยเป็นอย่างงี้มาก่อนพี่แจ๊ค
อืม
ใช่ค่ะ หนูก็เลยเดาได้ว่า
ครับ
หรือว่าเขาจะไม่อยู่แล้ว เขาจะไปแล้ว
อา
เงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อา
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ยังไงก็ตามแต่ คือหนูก็ย้ายหออยู่ดีค่ะพี่แจ๊ค
อืมผลสุดท้ายก็ย้ายออก
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
พอได้ย้ายออกปุ๊บ มีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค หนูไป อ่า เดินเล่นที่สวนสาธารณะค่ะ
อืม
หนูไปเจอเพื่อนคนนั้นค่ะพี่แจ๊ค
เอ้ยนี่แหละต้องถามเลยต้องถามเลยแกย้ายออกเพราะอะไรวะเออ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูไปเจอเพื่อนคนนั้น หนูก็เลย
เออ
"เฮ้ย พี่
เออ
มีอะไรจะเล่าให้ฟัง"
เออ
ก็เลยเล่า ๆ ๆ ค่ะพี่แจ๊ค รู้ไหมพี่แจ๊ค เขาตอบหนูกลับมาว่าอะไร
ว่า
"อ้าว เจน แกเจอแล้วเหรอ?"
เอา
<chuckles> ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แกเจอแล้วเหรอ
อืม
ก็เลยบอก พี่หมายความว่ายังไงพี่รู้มาโดยตลอดเหรออะไรประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม อ่า
เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เจออะไร
ครับ
แต่คนที่อยู่ก่อนหน้าเขาน่ะเจอค่ะ
อ๋อแต่เขาไม่เคยเจอแต่คน
ใช่ แต่เขาไม่เจอค่ะ
คนอยู่ก่อนหน้าเขาเจอ
ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่เล่าให้เราฟัง
ไม่เล่าค่ะพี่แจ๊ค
อือหือ
อือหือน่ากลัวไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเขาก็เลยอ่าสรุปให้ฟังคร่าวๆแบบนี้ค่ะ
อืม
หอพักที่หนูพักค่ะพี่แจ๊คมันอยู่หน้ามหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ
อ่า
เป็นไปได้ไหมว่าอ่า อาจจะมีคนแวะเวียนเข้ามาพักในหอพักเยอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วเหมือนกับว่าเหมือนข่าวลือค่ะพี่แจ๊คแค่ลือเฉยๆค่ะว่าเหมือนมีอ่านักศึกษาผู้หญิงเคยมาพักแล้ว
อืม
มีการทำแท้งนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้คือข่าวลือค่ะลือลือเฉยๆค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับ อ่า อ่า
ทีนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะพี่แจ๊คก็กลับมาห้องอยู่ห้องใหม่
อืม ครับ ครับ
มีวันหนึ่งพี่แจ๊ค แฟนนะคะพูดขึ้นมาว่าเธอ ที่จริงอ่ะเขาก็มีอะไรจะเล่าให้ตัวเองฟังนะ
อ่า
อ้าวก็เลย เออเล่ามาสิมีอะไรเหรอ เขาบอกว่า ตอนที่อยู่หอนั้นนะคะ
ครับ
ตอนที่หนูต้องออกไปทำงานตีห้าสี่สิบอะค่ะต้องออกจากห้องเขาก็จะลุกขึ้นมาเปิดประตู
อืม อืม
แล้วก็ปิดแล้วก็ไปนอนต่อใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ครับ
ระหว่างที่นอนเนี่ยค่ะตาเขาสลึมสลือค่ะพี่แจ๊คมันมันมันคนง่วงนอนค่ะ
อืม ครับ
เขามองไปที่ปลายเตียงค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เห็นผู้หญิงกับเด็กยืนอยู่คู่กันที่ปลายเตียงค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยเขาเลยบอกว่า เห็นแต่ว่าเขาก็ไม่อะไรเขาก็เลยนอนต่อค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เขาไม่อยากบอกหนูเพราะว่ากลัวว่าหนูจะกลัวค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ใช่ค่ะเรื่องก็ของหนูก็มีประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊คสั้น
อืมอ่ะโอเคพอมันเป็นหอที่มันอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยอะเนาะมันอาจจะมีคนย้ายเข้าย้ายออกมีคนนู้นคนนั้นคนนี้มาอยู่เยอะ
ๆใช่ค่ะ
อาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในนั้นเยอะแยะมากมายก็ได้ เอ
ใช่ค่ะ
อโอเคนั่นคือเรื่องแรกนะ
ใช่ค่ะเรื่องอะไรค่ะ
มาเรื่องของคุณเจนเรื่องที่สอง
ค่ะเป็นเรื่องสั้นๆเหมือนกันค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
เป็นเรื่องประสบการณ์ของสามีเจนนะคะ
ครับ
แล้วเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เองค่ะพี่แจ๊ค
อาจารย์นะอันนี้คือเรื่องของคุณเจนหรือเรื่องของสามี
เรื่องเมื่อกี้เรื่องของเจนค่ะที่เจนเจอ
อ้าวแต่ว่าคุณเจนมีสองเรื่องสั้น สองเรื่องหลอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นสองเรื่องเป็นเรื่องของของหนูอะค่ะ
อ่า
แล้วก็เรื่องของสามีค่ะ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวนะทางทีมงานบอกว่าคุณเจนมีของคุณเจนนะสองเรื่องแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของสามีไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะตกลงใช่หรือไม่ใช่
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูมีสองเรื่องค่ะ
อ๋อมีแค่สองเรื่องนะเท่ากับว่าสื่อสารกันผิดนะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่ทราบค่ะ
อ้าว <laughs> ว่าจะอยู่กันที่อยู่เดี๋ยวนะคุณเจนติดต่อมาว่าคุณเจนมีเรื่องของคุณเจนเนี่ยกี่เรื่อง
หนึ่งเรื่องค่ะ
หนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องของสามีอีกหนึ่งเรื่องนะ
ใช่ค่ะ เป็นสองค่ะ
อ่า โอเคเท่ากับว่าสื่อสารกันผิดไม่เป็นไรนะมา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเรื่องอันอีกเรื่องหนึ่งคือผัวฝรั่งเจอผีถูกไหม
อ๋อขอโทษด้วยค่ะ <chuckles> อา ใช่ค่ะ
เออเอออ่าเอาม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 าอืม
ค่ะ
ครับ
ก็เรื่องเกิดมาเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะพี่แจ็ค
อืม
ก็คือสามีหนูเนี่ยค่ะ เป็นชาวต่างชาติค่ะพี่แจ็ค
อืม ครับ
แล้วจะบอกว่า อ่า เขาเคยเป็นอดีตตำรวจค่ะพี่แจ็ค
อืม
เขาก็เลยจะเป็นผู้ชายที่ไม่กลัวอะไรเลยค่ะพี่แจ็ค
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ ไม่กลัวเลยค่ะ
อ่า
มีอยู่ อ่า มีอยู่มาวันหนึ่งค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ห้าทุ่มค่ะ เขาบอกว่า หนูว่าเขาจะไปซื้อน้ำอัดลมค่ะพี่แจ็ค
อืม
เขาก็ขี่มอไซค์ออกไปค่ะ
ครับ
จะบอกว่าบ้านหนูเนี่ยค่ะ อ่า แล้วระยะทางจากบ้านไปถึงร้านสะดวกซื้อเกือบ สอง กิโลเลยนะคะพี่แจ็ค
อืมอืม
เนื่องด้วยหมู่บ้านที่หนูอยู่ค่ะพี่แจ็ค เป็นหมู่บ้านที่อยู่นอกเมืองนิดหนึ่งค่ะพี่แจ็ค
อืม
แล้วเป็นหมู่บ้านที่ป่าเยอะมากค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะป่าท้ายหมู่บ้านค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า สามีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
อ่า
ระหว่างที่ขี่มอไซค์ไปค่ะพี่แจ็ค ห้าทุ่มไม่มี อ่า ถนนเส้นนั้นไม่มีรถคันไหนสวนมาเลยค่ะพี่แจ็ค
อืม
แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งสวนเข้ามาค่ะ
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นหัวคนค่ะพี่แจ็ค
อืม
เป็นหัวคนที่ลอยได้ค่ะพี่แจ็ค
ครับ
แล้วมีผมที่ยาวมาก
อ่า
มีหัว แล้วก็มีไส้ค่ะพี่แจ็ค
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า
เฮ้ย
ใช่ค่ะ <chuckles> กำลังจะเข้าสู่ เขาบอกว่ามีหัว
อ่า
มีไส้ แล้วมีดวงไฟสีแดงอยู่ด้านบนหัวค่ะพี่แจ็ค
อ่า
อยู่รอบบริเวณหัว
ครับ
เขาบอกว่าเห็นหน้าชัดมากค่ะพี่แจ็ค
อืม
เป็นหน้าที่ผอมแห้งมีแต่กระดูกค่ะ
ครับ
เป็นหน้าที่ซีด เป็นคนที่คิ้วขมวดค่ะพี่แจ็ค
อ่าอ่า
และที่สำคัญเขาบอกว่าดวงตาของเขานะคะ ไม่ใช่ดวงตาคนค่ะพี่แจ็ค
อ่า
เป็นดวงตาสีแดงที่เหมือนดวงตาของสัตว์อะค่ะพี่แจ็ค
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
พอเขาเห็นสิ่งสิ่งนั้นลอยผ่านเขาปุ๊บ ลอยผ่านในระดับสายตาที่มองเห็นได้ค่ะ ไม่ได้สูงมาก
อืม อืม
เหมือนกับสิ่งสิ่งนั้นนะพี่แจ็ค เขาจะตกใจสามีหนูเหมือนกันค่ะ
อืม
เขาก็เลยรีบลอยค่ะพี่แจ็ค เข้าไปหลบหลังโกดังหลังหนึ่งค่ะพี่แจ็ค
อืม
แถวนั้นจะมีโกดังเล็กๆโกดังหนึ่งค่ะพี่แจ็ค
อ่า
อ่า สามีหนูด้วยความที่ว่าสงสัยคืออะไรไม่เคยเห็นค่ะแล้วก็ไม่กลัวพี่แจ๊ค
อาอา ครับ
ขี่มอไซค์ตามไปค่ะ
อืม
แล้วก็จอดมอไซค์ไว้ข้างทางค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ตัดสินใจเดินตามแสงไฟนั้นเลยค่ะ
ครับ
สามีเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแสงไฟที่แอบอยู่หลังโกดัง เป็นแสงไฟที่วูบวาบ
อา
วูบวาบวูบวาบค่ะพี่แจ๊ค
อา ครับ
เขาก็เลยเดินตามแสงนั้นได้ง่ายเลยค่ะทีนี้
อืม
ค่ะ ระหว่างเดินไปกำลังจะถึงจุดนั้นแล้วค่ะพี่แจ๊ค เท้าเขาไปเตะเข้ากับอะไรบางอย่าง นุ่ม
อา
นุ่มๆค่ะพี่แจ๊ค
อา
เขาก็เลยหันลงไปค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เห็นเป็นหมาดำตัวใหญ่ตัวหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
อา
กำลังนอนแล้วสั่นด้วยความกลัวอะไรบางอย่างค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
สามีเล่าให้ฟังว่าไม่เคยเห็นหมาที่ไหนแบบกลัวได้ขนาดนี้มาก่อน
อา อา
ใช่ค่ะ ทั้งสั่นทั้งกลัวทั้งแบบนู่นนี่นั่นค่ะพี่แจ๊ค
อา อืม
และสังเกตเห็นว่าเหมือนหมาตัวนั้นนะคะจะกรอกตาไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เสมือนว่ากำลังมองเห็นอะไรอยู่ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ใช่ค่ะ สามีก็เลยตัดสินใจค่อยๆมองไปตามสิ่งนั้นนะคะ มองตามสายตา
อืม อืม
ขณะที่เขาหันไปค่ะพี่แจ๊ค ไม่นานค่ะ สิ่งสิ่งนั้นค่ะพี่แจ๊คได้ลอยปาดหน้าเขาไปเร็วมากค่ะพี่แจ๊ค
อา
แล้วลอยขึ้นสูงไปค่ะ
อา ครับ
เขาอธิบายให้ฟังว่าขณะที่ลอยผ่านเขานะคะพี่แจ๊ค
อืม
มีเสียงด้วยนะคะ
ครับ
เป็นเสียงที่ทรมานนิดนึงค่ะพี่แจ๊ค เขาบอก
อา
เป็นประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค <laughs>
อาอาอา
ประมาณนี้ค่ะ ที่เขาเล่าให้ฟังใช่ค่ะก็แล้วก็ลอยลับไป
อาอา
แล้วก็จะมีกลิ่นค่ะพี่แจ๊ค
อา
เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่เหม็น แต่มันเหม็นเหมือนกลิ่นสารเคมีอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เป็นสารเคมีที่กลิ่นแรงมากๆค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ไม่มีอะไรต่อค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ก็กลับมาที่บ้านค่ะ แล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งค่ะ
อืม
เขาก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้เจนฟังในตอนกลางวันค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่กล้าเล่าตั้งแต่คืนนั้น เพราะว่ากลัวว่าเจนจะกลัว
อืม อา
เขาเล่าว่าเจอสิ่งนี้นะ มีหัว
อา
มีผม มีไส้ มีไฟอยู่ด้านบนหัว
ครับ
หนูก็เลยคิดว่าใช่ละ คนไทยเรียกกระสือค่ะ
อา
หนูก็เลย search ขึ้นมาเลยค่ะ รูปกระสือ
อา
หนูยื่นให้สามีดูค่ะ you ใช่ตัวนี้ไหมที่
อา
you เจอ
อาอา
สามีบอกว่า ใช่เลย you
อา
ตัวนี้เลย
ครับ
มีหัว มีไส้ มีไฟแบบนี้เลย
อืม
คือสามีพูดให้ฟังค่ะ ก็เลยค่ะก็เลยเป็นเรื่องราวที่ หนูคิดว่าหนูต้องมาเล่าให้พี่แจ็คฟังอะค่ะ
เออ
พี่แจ็ค
ฝรั่งเจอกระสือ
ใช่ค่ะพี่แจ็คเชื่อเรื่องกระสือไหมคะ
เออ โอ้ยเดี๋ยวถามผมเชื่อเลยผมไม่เคยเห็นผมฟังผมฟังดีกว่า
หนูอ่ะ
เออ
หนูอ่ะหนูเป็นหนูไม่เชื่อเรื่องกระสือค่ะพี่แจ็คเพราะว่าหนูคิดว่านี่มันสองพันยี่สิบสี่ค่ะพี่แจ็คไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้น่าจะมีในยุคที่มันโบราณแล้วค่ะ
เออเออ เออ อืม อืม อืม
แต่ว่าด้วยความที่ว่าออกจากปากสามีค่ะพี่แจ็ค
อ่า
หนูก็เลยเชื่อเนื่องด้วยเขาเป็นต่างชาติ
อืม
เขาไม่เขาไม่รู้จักผีตัวนี้อยู่แล้วเขา
อืม
เขาไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาหลอกหนูว่าเจอแบบนี้นะเจอแบบนี้นะผีไทยอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
อืม
หนูก็เลย
เออ
ค่ะพี่แจ็ค
ครับ
หนูก็เลยแบบ แอบแอบสืบหมู่บ้านหนูนิดนึงจะบอกว่าหมู่บ้านเนี้ยค่ะหนูไม่ใช่คนท้องถิ่นค่ะพี่แจ็คหนู
อืม อ่า
ย้ายมาอยู่ หนูย้ายมาจากหมู่บ้านอื่น
อ่า
มาอยู่กับสามีสองคนใช่ค่ะ
อ่าอ่า
ก็เลยแอบแอบสืบค่ะพี่แจ็คเขาก็เลยบอกว่า หมู่บ้านเนี้ยค่ะ เขาลือกันนานแล้วค่ะพี่แจ็ค
อ่า
ว่ามันมีกระสืออยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วมีโอกาสได้คุยกับ
ครับ
อ่าน้องชายหนูค่ะหนูเล่าก่อนที่จะเล่ากับพี่แจ็คหนูถ่ายทอดเรื่องนี้แบบสั้นๆให้น้องชายหนูฟัง
อืม อืม
น้องชายก็เลยพูดให้ฟังว่าใช่ป่าท้ายหมู่บ้านตรงนั้นไหม
อืม
เขาบอกว่ามีวันหนึ่งเขาได้รับมอบหมายให้ขับรถบรรทุกขนขยะไปทิ้งที่ป่าแห่งนั้นค่ะ
อืม ครับ
แล้วมันเป็นช่วงเย็นแล้วค่ะพี่แจ็คเหมือนมันเขาเรียกอะไรแบบเที่ยวสุดท้ายแล้วค่ะพบค่ำใช่
อืม
ก็จังหวะที่เขากำลังจะเข้าไปกำลังจะขับรถเข้าไปมีหมู่อ่าขอโทษค่ะ
อืม
เหมือนมีชาวบ้านพลเมืองดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เข้ามาห้ามค่ะบอกว่าหนูอย่าไปนะหนูอย่าเข้าไปข้างในเด็ดขาดเลยนะ
อ่า อ่า
อ๋อทำไมเหรอครับ ข้างในมันมีกระสือนะหนูอย่าเข้าไปนะเท่านั้นแหละค่ะพี่แจ๊ค
อ่า ครับ
น้องชายหนูตัดสินใจ ไม่เทแล้วค่ะขยะ
อืมอืม
ขับออกไปจากหมู่บ้านทันทีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับก็ไม่ได้เจอถูกไหม
ไม่เจอค่ะไม่เจอ
อ่าอ่าแต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าตรงนั้นน่ะมันมีกระสือ
ใช่ค่ะเขาเขาลือ๋กันเขาลือกันนานแล้วค่ะพี่แจ๊ค
อ อ อืม ครับทุกวันนี้ก็ยังลือกันอยู่
ลือกันค่ะพี่แจ๊คยังยังลือไม่ยังยังยังไม่หยุดลือค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม อืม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 
ใช่ค่ะ
ครับเออ
มี มีประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊คสั้นๆค่ะ
อ่ะโอเค ไม่เป็นไรครับได้เลยคุณเจนนั่นคือทั้งสองเรื่องนะ ที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะโอเคได้ครับคุณเจนยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกันนะคุณเจนนะ
ค่ะพี่แจ๊คคะ
จ๋า
เออหนูขอฝากร้านได้ไหมคะ
ฝากร้านร้านอะไร
อ่าพอดีหนูเปิดร้านทำเล็บแล้วก็ร้านต่อขนตาค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อ ครับครับ
อยู่ที่ตลาดจอมพลขอนแก่นค่ะ
จอมพลขอนแก่นอืม
ใช่ค่ะเป็นร้านสีฟ้าค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ก็ถ้าแฟนคลับ The Ghost ค่ะเข้าไปที่ร้านแล้วก็แจ้งว่าตามมาจากรายการ
อืม
The Ghost อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เดี๋ยวหนูมีส่วนลดให้พิเศษเลยค่ะ
เออชื่อร้านอะไรนะ
ร้านเนลไทม์ค่ะพี่แจ๊คเป็นร้านสีฟ้าค่ะง่ายๆค่ะตามหาร้านสีฟ้าก็คือใช่เลยค่ะ
อยู่ในตลาดจอมพลนะ
ใช่ค่ะ
โอเคที่ขอนแก่นนะ
ใช่ค่ะ
อยู่อำเภอเมืองใช่ไหม
อำเภอเมืองค่ะพี่แจ๊ค
โอเคโอเคอะใครที่อยู่จังหวัดขอนแก่นก็ไปอุดหนุนคุณเจนกันได้นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค ได้คุณเจนยังไงขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะพี่แจ๊คขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก